ครัวลั้ลลา
สวัสดีครับผมบอลเชิญยิ้มครับ
สวัสดีค่ะ เฟียวฟ้าวสุดสวิงริงโก้กับรายการครัวลันลา
ครัวลันลา
รายการที่จะเหมาะนะฮะสมกับคนที่แบบว่ารักและใส่ใจสุขภาพและดูรายการเราปุ๊บเนี่ยสามารถทำกับข้าวกินที่บ้านได้เลยรับรองว่าครอบครัวหลงรักอย่างแน่นอน
อืม ครับผม
ครับผม
อยากจะบอกคุณผู้ชมครับว่าร่างกายของเราฮะจะต้องหาอะไรสิ่งดีๆนะฮะเข้ากับตัวเอง
ค่ะ ดีงาม
ให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยจนถึงแบบว่า ถึงถึงฝั่งเลยอ่ะ
ถึงลูกถึงหลานเลยแข็งแรงคงกระพัน
ถูกต้อง
ฮะ
โอ้ยคงกับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่พลังเยอะเลย
นี่มันไม่ใช่รายการรอยสักบ้านะฮะอยากจะบอกว่าร่างกายของเราครับมีธาตุประจำตัวเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนนะฮะคุณผู้ชมครับประกอบไปด้วยสี่ธาตุดินน้ำลมไฟครับ
ค่ะ ครับผม ถูกต้องและธาตุในวันนี้นะคะเราจะเสนอธาตุ โอ้ยพี่มนต์น่ะบ้าบอเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ไม่ได้ไม่ได้ในครัว
ค่ะ โอเคค่ะ
ในครัวเดี๋ยวพริกเปิดก้น นะฮะ
ธาตุในวันนี้นั่นคือธาตุไฟนั่นเองโอ้ร้อนแรงไหมล่ะร้อนแรงแน่
อ่า บอกได้เลยว่าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมที่เกิดธาตุไฟจะต้องฟังและดูให้ดีนะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนหรือว่าอยากจะร่วมสนุกทางรายการของเรานะฮะ
ค่ะ
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาคุยกับเราได้นะฮะ
ไหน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  ไหนพี่บอลอะไรเดี๋ยวโอ้ย
อ๋อ ข้อความละพันแปดนะฮะส่งมาเลยนะฮะ
โอ้โห อะอย่างนี้ดีกว่าคนที่เกิดธาตุไฟเนี่ยห้ามพลาดเลยเตรียมจดเลยนะคะว่าเอ๊ะเราเกิดตรงกับธาตุไฟหรือเปล่านะ
อืม มีเดือนอะไรบ้าง
มีวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ
ร้อนแรงร้อนแรง
ร้อนแรงเลยแล้วก็ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะถึง สิบหก กันยายน
โอ้นี่
และสุดท้าย สิบหก ธันวาคมนะคะถึง สิบสาม มกราคมนั่นเองค่ะคือธาตุไฟ
อ่านะครับผมทำไมเราถึงต้องบอกต้องคอยเน้นคุณผู้ชมว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย
คือธาตุอะไร
มีท่าอะไรบ้างนะฮะ
อ่า
อยากให้คุณผู้ชมครับได้รับสิ่งดีๆครับ
ครับผม
เข้าสู่ตัวคุณผู้ชมเอง
ดี
นะฮะ
คือทำเมนูทำอาหารให้เหมาะสมกับธาตุของเราแล้วสุขภาพเราจะแข็งแรง
อิมครับแล้ววันนี้ธาตุไฟครับรสชาติที่คนทานเป็นยังไงครับ
ครับผม ค่ะเอาหน้าไปอังไฟเลยค่ะ อย่างนี้ไม่ถูกต้อง
เดี๋ยวตบคาไฟเดี๋ยวก่อนบ้าแล้ว
<laughs> อ่ะ
รสชาติเป็นไง
รสชาติจะเป็นรสชาติอ่าเป็นแบบขมเย็นจืด
ขมเย็นจืด
ค่ะขมขมเย็นเย็นจืดจืด
อ๋อ อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ผลไม้แตงโม
อ่า แตงโม
มันแก้ว
มันมันแก้วถูกแล้ว
พุทราแอปเปิ้ล
ค่ะแล้วก็ผักนี่คะก็มีผักบุ้งตำลึงผักกระเฉดนะคะพวกสายบัวต่างๆมะระมะรุมนะคะเพราะมะระจะมีรสชาติขมกระเจี๊ยบมอนด้วยนะคะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยยอดฟักทองอะไรประมาณนี้จะเหมาะสมกับธาตุไฟค่ะ
ฮะ อืม ครับผม โอ้โหเมนูอาหารพูดถึงกระเจี๊ยบนี่เคยกินปะกระเจี๊ยบมอนอร่อยนะแกงส้มกระเจี๊ยบอ่ะ
เออเป็นยังไงกระเจี๊ยบมอน
ก็เป็นกระเจี๊ยบกับเป็นกระเจี๊ยบยาวๆที่
ก็ก็เหมือน
ที่เราต้มกินกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หนูนึกว่ากระเจี๊ยบเป็นสีแดงๆ
no no no
โอ้ no no
ยาวๆสีเขียว
น่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวนี้นะ อ๋อกระเจี๊ยบมอนที่มันนึ่งกับไปจิ้มน้ำพริกที่มันเป็นยางๆเหรอ
ถูกที่เป็นยางๆใช
อ๋อ
่ นะฮะและเมนูอาหารครับผัดผัดเอ่อผัดผักบุ้ง
ค่ะ ครับผม
แกงจืดตำลึง
โอ้ยของโปรดเลยนี้
ผัดสายบัวนี่
ทอดสบู่เลยอ่ะเอ้ยมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ครับผม ก็มีอีกหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นแกงส้มหยวกกล้วยใส่ปลาช่อนนะฮะแกงจืดมะระ
อ่ะ เอออะไรอย่างงี้
หลากหลายเมนู
ธาตุไฟเนี่ยนะคะของว่างของหวานเนี่ยสบายเลยพี่
อะไรอะ
ต้องเอาอะไรเย็นๆดับไฟ
อะไรดับไฟถังดับเพลิงกินถังดับเพลิงเหรอ
เออใช่ กินได้ยังไงล่ะก็อย่างเช่นอ่าไอศครีม
อะไรคือแอร์แห้งคืออะไร ฮะ
ก็แบบพวกไอศครีมอ่ะ
อ๋อไอศครีม
แล้วก็พวกน้ำแข็งใส เอามาตบท้ายเวลากินอาหารเสร็จเนี่ย
อ๋อ พอกินเสร็จปั๊บเครื่องดื่มครับน้ำแตงโม
ค่ะ
น้ำแตงโมปั่นน้ำใบบัวบกน้ำใบเตยน้ำเก๊กฮวย
อ่ะ อ่ะ อันเนี้ยจะเหมาะสมกับคนที่เกิดธาตุไฟนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และวันนี้ครับคุณผู้ชมที่เกิดธาตุไฟจะต้องรับประทานอาหารในเมนู
นั่นก็คือ แกงส้มมะรุมอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับรายการครัวลันลา
ครัวลันลา